ทุกวันที่ 20 มีนาคมของทุกปี องค์การสหประชาชาติหรือ UN ประกาศให้เป็นวันความสุขสากล The International Day of Happiness โดยรายงานว่าด้วยความสุขโลกของสหประชาชาติ สำรวจความสุขคนใน 156 ประเทศทั่วโลก พบว่าประเทศไทยมีระดับความสุขอยู่ลำดับที่ 52 อารมณ์ดีอันดับที่ 8 และระดับการมีอารมณ์เสียน้อยลำดับที่ 14 ซึ่งในประเทศไทย กรมสุขภาพจิตสำนักงานสถิติแห่งชาติ มหาวิทยาลัยมหิดล และสสส.ร่วมทำวิจัยในหัวข้อ โครงการความสุขของคนไทย สำรวจจากตัวอย่างประชากร 77 จังหวัดกว่า 80,000 ตัวอย่าง พบว่าปัจจัยความสุขของคนไทย สัมพันธ์กับความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ครอบครัวมีเวลาให้กันอย่างเพียงพอ มีสุขภาพดี ออกกำลังกายเป็นประจำ ปฏิบัติตามหลักคำสอนของศาสนา เป็น 4 ลำดับแรกของปัจจัยความสุขของคนไทยที่สำคัญค่ะ
ถ้าเอาการวิจัยระดับโลกเลยนะครับปัจจัยแรกก็คือเรื่องครอบครัวครับความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวจะเป็นตัวกำหนดที่สำคัญที่สุดนะครับ
ค่ะ
ก็ในมุมกลับกันนะครับ เมื่อปัจจัยที่เป็นบวกเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในครอบครัวหรือว่าเพื่อนฝูงและชุมชน
ค่ะ
มีปัญหาเช่นความขัดแย้งนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับเราพบว่าการหย่าร้างเนี่ยเป็นตัวกระทบความสุขที่รุนแรงและสำคัญ
ครอบครัวดำพิพัฒนาเป็นตัวอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง โดยเฉพาะคนในครอบครัวสัมพันธ์กับระดับของความสุข ความสุขของเราทุกวันนี้คืออะไรบ้าง
ก็ถ้าขายดีก็มีความสุขค่ะ
แล้วเวลาเราเครียดล่ะคะเราทำยังไงบ้าง
เครียดเราก็ ฟังวิทยุดูโทรทัศน์ไปให้มันเพลิน
อะไรเอ่ยที่ทำให้เรามีความสุขทุกวันนี้
ได้กลับมาอยู่กับแม่ครับ
แล้วเวลาเราเครียดเรามีวิธีการหาทางแก้เครียดยังไงคะ
ส่วนใหญ่ก็จะมานั่งคุยกับแม่ครับเหมือนปรับทุกข์เงี้ยครับ
การปฏิบัติตามคำสอนของศาสนาก็เป็นปัจจัยความสุขที่สำคัญของคนไทยอีกข้อหนึ่ง นอกจากนี้ยังเป็นวิธีการเพิ่มความสุขง่ายๆด้วยตัวคุณเองอีกด้วยค่ะ
ก็ถ้าว่างค่ะจะมาก็ให้ความสุขแล้วก็เวลามาทำแล้วเรารู้สึกดีขึ้นกลับไปก็มีความสุขอะ
ปัจจัยที่ส่งผลให้ความสุขของคนในปัจจุบันลดลงที่ต้องระวังเป็นอย่างมากคือเทคโนโลยี การใช้ชีวิตอยู่แต่บนโลกออนไลน์ คุยกัน อัปเดตความเคลื่อนไหวกันผ่านบนโลกอินเทอร์เน็ต เป็นสิ่งที่ทำให้คนห่างเหินกัน
สังเกตได้ว่าคนเราแฟนกันพ่อแม่กันเวลาไปร้านอาหารหรือว่าเราไปที่ไหนก็ตามเนี่ยจะก้มหน้ามองดู
ค่ะ
โทรศัพท์มือถือหรือเล่นเกมโดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้นรอบๆตัวนะครับมันเป็นการทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคนเนี่ยมันห่างเหินกันไป ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างคนเนี่ยคือปัจจัยที่สำคัญมากสำหรับความสุขของคนนะครับดังนั้นก็เลยเชิญชวนว่าเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยอย่ามัวแต่ก้มหน้าดูอุปกรณ์ไฮเทคของตัวเองให้หันมาทำความรู้จักแล้วก็ใส่ใจคนใกล้ๆตัวมันจะเป็นแหล่งความสุขในระยะยาวนะครับ
ค่ะ สำหรับวิธีง่ายๆที่เราสามารถเติมความสุขได้ด้วยตัวเอง เริ่มจากการออกกำลังกาย ฝึกหายใจคลายเครียด คิดทบทวนสิ่งดีๆในชีวิต บริหารเวลาให้สมดุล ระหว่างการงาน สุขภาพและครอบครัว ลองเงยหน้าจากโทรศัพท์มือถือ ให้ความสำคัญกับโลกแห่งความเป็นจริง และคนรอบข้าง ก็เป็นอีกวิธีง่ายๆ ที่เพิ่มความสุขให้ตัวเราได้ค่ะ ประเสริฐพันธ์สุจริตไทยถ่ายภาพ Thanchy ศรีธเนศชัย คมชัดลึกทีวี รายงาน